ไปดูกันที่นี่เลยครับ OpenAI ฮะ ตอนนี้มันเป็นเทรนด์จริงๆนะ ล่าสุดเตรียมพร้อมที่จะ valuation ก็คือการ raise fund อีกครั้งหนึ่ง valuation ครั้งใหญ่นะครับ แล้วก็จะเพิ่มงบนี่ เพิ่มทุน โอ้โห ไม่ไม่น้อยนะ ครั้งนี้จะเพิ่มอีก ร้อย billion นะหนึ่งแสนล้านดอลลาร์สหรัฐนะฮะ น่าสนใจนะกับการระดมทุนรอบใหม่รอบนี้นะฮะ การระดมทุนรอบใหม่ครั้งนี้หากสำเร็จ จะทำให้ ChatGPT เป็นสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับ สอง รองจาก SpaceX ของ Elon Musk อ่า SpaceX เนี่ยเป็นสตาร์ทอัพที่ระดมทุนได้อันดับ หนึ่งนะฮะ แต่ว่าเอ่อ OpenAI เนี่ยถ้าครั้งนี้ก็จะทำให้ตามมาเป็นอันดับ สอง แล้ว แล้วดูซิว่า แซงไม่แซงไม่รู้นะเดี๋ยวรอดูระดมทุนครั้งต่อไปนะครับ น่าสนใจมากๆนะสำหรับ OpenAI นะฮะก็จะระดมทุนครั้งใหญ่เอ่อตังที่เขาจะเอามาใช้เขาให้เหตุผลนี้ครับ ผมมานั่งอ่านดูว่าทำไมเขาต้องระดมทุนแล้วเขาจะเอาตังไปทำอะไรนะครับเขาบอกงี้ครับ OpenAI จะทำชิปเองฮะนี่ขีดเส้นใต้นี่คือความฝันของคุณแซมอัลแมนนะเออคุณ ซี อี โอ นะแกมองว่าทำแค่ ChatGPT มันไม่พอนะมีแค่ซอฟต์แวร์ไม่พอมันต้องมีฮาร์ดแวร์ด้วย มันจะต้องทำตัวชิป เอ ไอ ของตัวเองนะฮะแบบไหนล่ะแบบ NVIDIA เลยนะเรียกว่าประกาศเลยว่าจะทำแบบ NVIDIA เลยคือจะเป็น NVIDIA เองเลยนะฮะอีกตัวหนึ่งแต่เป็นเวอร์ชัน OpenAI นะครับแล้วก็เชื่อในศักยภาพของทีมงานที่ปรึกษาอะไรต่างๆนะครับก็ว่ากันไป เพราะฉะนั้นน่าสนใจครับ OpenAI จะขยับเข้ามาทำชิปเองแล้วนะ เอ ไอ ชิป อีกหน่อยก็คงจะมีให้เลือกหลายตัวเหมือนกัน ปีหน้าจะมี เอ เอ็ม ดี เข้ามา เราอ่านข่าวกันหลายรอบแล้ว แล้วเดี๋ยวก็จะมาทอนในตัว NVIDIA ลงนะแล้วเราดูว่า เอ เอ็ม ดี จะทำผลงานได้มากแค่ไหนนะฮะแต่ว่าดูแล้วราคาน่าจะถูกกว่าของ NVIDIA นะครับแล้วก็ถ้าผลถ้าประสิทธิภาพพอใช้ได้ผมว่า Meta ก็ซื้อ Microsoft ก็จะซื้อด้วยนะฮะรวมถึงตัวตัวนี้หรือเปล่าตัว OpenAI ก็ต้องซื้อด้วยเพราะ Microsoft ซื้อนะฮะประมาณนี้